บอลกูรูสวัสดีครับ วันนี้ก็วันพฤหัสบดีนะครับ ยี่สิบสี่ กุมภานะครับ ก็คืนนี้ก็มีบอลดีบอลเด็ดคัดมาให้สามคู่เช่นเคยครับ ไปกันที่คู่แรกครับ คู่แรกจะเป็นบอลยูโรปาลีกเตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับเรอัลโซเซดาดจากลาลิกาสเปนนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของอาร์เบไลป์ซิกครับจากบุนเดสลีกาเยอรมัน ไปดูสถิติครับ คู่นี้เคยเจอมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ ก็รอบแรกนะครับอาร์เบไลป์ซิกเล่นในบ้านจบเกมเสมอไปสองประตูต่อสองครับ แล้วก็กลับมาเตะรอบที่สองครับ กลับมาเตะรอบที่สองเป็นทางฝั่งอาร์เบไลป์ซิกนะครับบุกไปเยือนเรอัลโซเซดาดแล้วก็บุกไปต่อด้วยนะ ก็บอลเต็ง วี ไอ พี คู่แรกของเรานะครับ ขอไปบอลต่อต่ออาร์เบไลป์ซิกที่ราคาต่อปอปอครับ ส่วนบอลคู่ที่สองนะครับก็จะเป็นบอลยูโรปา ลีกเหมือนเดิมนะครับ เตะเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีเช่นกันครับดีนาโมซาเกร็บนะครับจะเจอกับเซบีย่าครับไปดูสถิติของคู่นี้ครับคู่นี้เจอกันมาแค่สามครั้งเองนะครับทั้งสามครั้งนะครับเป็นทางฝั่งเซบีย่านะครับชนะดีนาโมซาเกร็บได้ทั้งสามเกม เกมแรกนะครับก็เซบีย่าบุกไปชนะดีนาโมซาเกร็บได้ถึงในบ้านชนะกลับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์เกมถัดมานะครับปี สองพันสิบหก เซบีย่าเล่นในบ้านถล่มดีนาโมซาเกร็บไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับ แล้วเกมล่าสุดนะครับเตะไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับเป็นรอบแรกเซบีย่าเล่นในบ้านก่อนชนะดีนาโมซาเกร็บไปได้ถึงสามประตูต่อหนึ่ง แล้วคืนนี้ครับราคาเปิดมาที่เป็นทางฝั่งทีมเยือนเซบีย่านะครับเปิดมาที่ราคาต่อปอปอครับบอลทีเด็ด วี ไอ พี คู่ที่สองของเราขอไปบอลต่อต่อเซบีย่าที่ราคาต่อปอปอ ส่วนบอลคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นบอลยูโรปาลีกเหมือนเดิมครับเตะเวลาที่สามเรอัลเบติสนะครับ อ่าจะเจอกับเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กเตะเวลาที่สามครับสถิติของคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแค่สองครั้งเองครับครั้งแรกนะครับเมื่อปี สองพันสิบห้า นะครับเรอัลเบติสเล่นในบ้านนะครับแพ้ยับเยินไปถึงศูนย์ประตูต่อสามนะครับแล้วเกมถัดมานะครับเตะไปเมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เอง ไปเตะในสนามของเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับจบเกมนะครับเรอัลเบติสบุกบุกไปชนะมาได้ถึงสามประตูต่อสอง ราคาที่เปิดมาคืนนี้เป็นทางฝั่ง เรอัลเบติสนะครับเล่นในบ้านด้วยแล้วก็เป็นบอลต่อด้วยนะครับ ราคาเปิดมาที่เรอัลเบติสต่อที่ราคาต่อครึ่งลูกครับ บอล วี ไอ พี คู่ที่สามของเราคืนนี้นะครับขอไปบอลต่อต่อเรอัลเบติสที่ราคาต่อครึ่งลูกครับก็จบกันไปแล้วนะครับทีเด็ด วี ไอ พี สามตัวคัดเน้นๆของเราคืนนี้ย้ำกันอีกรอบครับบอลคู่แรกขอไปบอลต่อต่ออาร์เบไลป์ซิกครับบอลคู่ที่สองต่อเซบีย่าบอลคู่ที่สามคู่สุดท้ายครับต่อเรอัลเบติส ขอให้พรุ่งนี้ทุกคนตื่นมารับทรัพย์กันทั่วหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ